ดราม่ากลางแก๊งสายฮาโอฮาน่า เดอะมีนพ้นสภาพการเป็นพนักงานทันที เหตุผลยังเป็นปริศนา วันนี้โซเชียลเดือดทันทีหลังแฟนคลับจำนวนมากแสดงความตกใจ เมื่อเพจทางการของโอฮาน่าแก๊งยูทูบเบอร์สายฮาชื่อดัง ออกแถลงการยืนยันว่าเดอะมีนได้พ้นสภาพการเป็นพนักงานของบริษัทอย่างเป็นทางการแล้ว ตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคม 2568 ตามแถลงการระบุชัดเจนว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเดอะมีนจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทีมงาน หรือกิจกรรมใด ๆ ของบริษัทอีกต่อไป และบริษัทจะไม่รับผิดชอบต่อการกระทำหลังจากนี้ หากมีการแอบอ้างชื่อบริษัท หรือชื่อของโอฮาน่าเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่น่าสนใจคือบริษัทระบุว่า จะไม่เปิดเผยเหตุผลของการสิ้นสุดการเป็นพนักงาน โดยให้เหตุผลว่าอาจมีผลกระทบต่อกฎหมายทำให้หลายคนตั้งคำถาม และเกิดกระแสคาดเดาต่างๆ ตามมาในโลกออนไลน์ โดยล่าสุดทาง Facebook ของเหล่าสมาชิกแต่ละคนก็ได้ออกมาพิมพ์ไปในเชิงลักษณะเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างของคุณมนัสวี หรืออาร์ม CEO ของโอฮาน่าออกมาโพสต์ว่า พวกมึงเก่งมากเลยนะ เราทำดีที่สุดแล้ว ดีต่อทุกฝ่าย เป้าหมายกูคืออาณาจักร เป้าหมายมึงแม่งกระจอกสัตว์ กูให้เกียรติทุกตำแหน่งที่กูมอบหมาย กูไว้ใจแบบไม่มีเศษเสี้ยวในสมอง กูให้ออกไปหาเทียนเล่มอื่นจุด บ้านเราจะได้สว่าง แต่มึงเลือกที่จะขูดเทียนเล่มหลักของทุกคน เพื่อทำให้บ้านตัวเองสว่าง ใจกูถึงแตกสลาย ผมแค่เล่านิทานให้ฟัง ด้านแฟนคลับจำนวนมากพากันเข้ามาคอมเมนต์ทั้งเสียดาย ตกใจ แต่ส่วนใหญ่เคารพการตัดสินใจของทีม พร้อมให้กำลังใจทั้งสองฝ่าย และหวังว่าเรื่องราวทั้งหมดจะผ่านไปได้ด้วยดี และทางด้านของเดอะมีนได้ออกมาขอโทษกับทุกๆคน พร้อมทั้งขอโอกาสและพื้นที่ในการทำมาหากิน เพื่อมารับผิดชอบในสิ่งที่ทำไป ตอนนี้ทุกสายตาก็ยังจับจ้องว่า หลังจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งนี้ อนาคตของโอฮาน่าจะเดินไปในทิศทางไหนต่อไป อย่าลืมกดติดตามจอมข่าวเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆ จากเรา